ให้ดูเออโอเคอันนี้จากจากลาวนะ
เบิ่งเบิ่ง เออเบิ่งกันติดตามอาจารย์ไปโดนละสองสามปีละ
สองสามปีจากลาวนะนี่มาจากลาวเลยเก็บเงินมาสักหกพัน นะครับอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ก็สี่ปี
ยี่สิบสี่ปีนะเวียงจันทร์นะครับเดินทางมาใครจะมาสักก็มาได้นะครับติดตามมากี่ปีวะ
สามสี่ปี
สามสี่ปีตั้งแต่กูเริ่มเลยเนี่ย ตั้งแต่ชุดยีนเลยนะครับ มาสักยักษ์นะครับชุดใหญ่มาดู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 ดูรอยสักก่อนนะ ของน้องเขา นะมาได้เลยนะครับอันนี้พี่น้องจากสปปลาวนะครับ ที่ลาวนี่คนรู้จักผมเยอะอยู่ พึบพับเลย นะอันนี้
อัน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 
เยอะไหม
ตอนตอนหักดีตรงนี้
เออใช่ดี
นะฮะ นิสัยดี
บอกได้อันนี้ของใครของกูเหรอไม่ใครส่งอะไรไม่กูเนี่ย อ่านดูดิปึ๊บกูนะคุณดนัยวิมานอสูรที่ส่งอะไรมาให้กูเนี่ยระเบิดหรือเปล่ากูไม่ได้ เอาแกะดูดิ
เรียบเรียบ
ยุ้ยแกะดิเดี๋ยวกูจะได้ตายก่อน อีห่า
ใส่ชุดอย่างนั้น
ยุ้ย
อันนี้ก็
ยุ้ยไม่ขุดดินแล้วเหรอ
จากลาวครับจากลาวเลยนะครับบอกต้อนรับดี
สุดเลยนวดให้พ่อ
พี่น้องจากลาวก็มาได้นะครับมาได้เลยใช่ไหมหนูมีเมียยัง
เออ มีได้แฟน
มีแต่แฟนได้ยัง
ได้แล้ว
ถ้าได้แล้วก็เรียกว่าเมีย เกินห้าครั้งยัง
โอ้ เกินเกิน
โอ้เกินเมียแล้วอืมแหมอีห่าแล้วมึงนิยามคำว่าเมียกับแฟนนี่ต่างกันยังไง
เมียก็คือว่าแต่งแต่งกัน
อ๋อ
แฟนก็คือว่ายังไม่ได้แต่ง
โลแล้วมันต่างกันแค่นี้แต่งงานกับไม่แต่งงานแล้วถ้าเกิดอยู่กันแบบ
ห่อนี้เลยเหรอ
เป็นยี่สิบปีไม่แต่งงานก็เรียกว่าแฟนหรือไม่เรียกว่าเมียดิ
เออมันก็ถือว่าเมียแล้วคันอยู่โดนมานะ
อ๋อ เฮ้ยไอ้ที่ลาวนี่คือถ้าเกิดเราเราเราไปเที่ยวเนี่ยเราไปเจอสาวลาวแล้วเราไปนอนบ้านเขาตำรวจจับเลยใช่ไหม
โอ้
ใบ
ก็ไปนอนหมู่อื่นเอา
อ๋อต้องนอนโรงแรม
ส่วนเออส่วนผู้สาวนอนหมู่อื่นเอา
อ๋อแต่ถ้าเกิดนอนในบ้านเขาก็แจ้งจับแจ้งความจับได้เลย
เนี่ย
โทษโทษหนักไหม
อ่า
ใบ
ประเพณีคือว่า
ใบเลือกพระที่ว่า ใบอะไร
เพิ่นถือนะบ่ให้นอนต้องแต่งกันก่อนแล้วจึงเข้าบ้านได้เข้าไปนอน
อ๋อคือผิดผีนะครับผิดผีคือไม่ต้องกลัวนะครับที่ว่าว่าจะไปลงไปลาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะว่าเฮ้ย พูดคนไทยจะไปอะไรไม่ได้ครับผิดกฎหมายเขานะครับนะเพราะว่าผิดผีใช่ไหม
เนี่ย
เออคือต้องต้องไปเอาที่โรงแรมเท่านั้น <laughs> เนี่ยแหละครับนะระวังไว้แล้วกันนะครับตอนที่เราไปไปไปประเทศลาวแล้วมันเป็นประเพณีประเพณีเขาถูกป่ะ จะไปนอนซีซัวอะไรไปลุ่มล่ามเขาไม่ได้นะครับเขาถือนะครับผมนะอันนี้เรื่องจริง ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ที่บ้านเรานะครับอย่าอย่าเลยครับติดคุกได้เลยครับโทษโทษหนักไหม
ห่อนี่
อ่าเรื่องคดีก็บ่ฮู้ปานใด
ไม่รู้นะเฮ้ยไปบ่อยแล้วไปบ่อยแล้วนะที่ลาวที่ลาวนี่นี่อยู่เวียงจันทร์อยู่แถวใกล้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 กันเลย
อ่าอยู่ เมืองศรีโคตรบองอยู่เมืองศรีโคตรบอง
สีโคตรตะบองเหรอ
อืม
สีโคตรตะบองเวียงจันทร์ก็มันก็กว้างใหญ่อยู่นะ ไปภูควายมา เวียงจันทร์พูดไปวังเวียงไปหลวงพระบาง
โอ้ขี่รถแต่อั่นประตูใส่ฮอดบ้านก็ประมาณสามสิบนาที
ที่ไหน
อ่าอยู่อ่าอยู่บ้านแสงสว่าง
อ๋ออยู่บ้านแสงสว่างนะครับมาได้น้องเข้ามาแล้วมากี่วันเนี่ยไทย
อ่ามาตอนมาตอนเช้าวันนี้ฮอดนี่ก็ตอนเช้าพอดีพอดีมื้อหนึ่ง
อ๋อ ขึ้นเครื่องมาใช่ไหม
อ่าขี่รถเมล์มามามากับแม่
อ๋อกับแม่ แม่อยู่รีสอร์ท
นั่นละ
อ๋อแม่อยู่รีสอร์ทเรามาสักก่อน แม่อ๋อแม่เขาอยู่รีสอร์ท
ไปแล้วที่โบไหนไปส่ง
แล้วแล้วมามา มารถเมล์มาจากหนองคายเข้ามาจากหนองคายแล้วนั่งรถมาจากอุดรมาหรือหนองคายมา
อ่านั่งรถแต่เวียงจันทน์มาฮอดอุดร
อ่า
อุดรแล้วมากรุงเทพ
อ่ากรุงเทพมานี่
กรุงเทพแล้วมาอั่นมานี่
โอ้โหนั่งรถเมล์มานะครับขอบอกนะจากเวียงจันทร์นะครับ โอเคนะครับใครจะมาสักก็มาได้เลยแล้วกันนะครับวันนี้นะเอาโอเค